สวัสดีคร
คั่ะ
บ ผมฟอนณัฐพงษ์ชาติพงศ์ครับ
กีตาร์ค่ะ
มาครับ
พบกับเราสามคนในรายการ เอ็ม ยู Link รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับมารู้จักกับแต่ละคณะที่น่าสนใจในมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราพิเศษสุดๆจริงๆ
เอ็ม ยูเอง
เพราะเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตกาญจนบุรี
เฮ้ย มาถึงตอนไหนเนี่ย
โอ้โหก็เราหลับตลอดทางจะไปรู้ได้ยังไงเรารับรองครับว่าที่นี่นะฮะเจ๋งแน่นอนเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาไปทัวร์ดีกว่าไป
โอ้โห
ไปเลย
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับท่านรองอธิการบดีนะครับมหาวิทยาลัยมหิดล ฝ่ายวิทยาเขตกาญจนบุรีนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายสัตวแพทย์กำลังชุมพลบัญชรครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์สบายดีนะครับ
สบายดีครับ
โอ้อาจารย์หน้าตาดูแจ่มใสมากเลย
ครับ
อาจารย์วันนี้น้องๆสองคนก็สนใจอาจารย์เขาอยากจะมาดูที่วิทยาเขตกาญจนบุรีว่าแบบมีความน่าสนใจยังไงบ้างยังไงซัดเลยครับผม
เอาเลยครับ
อาจารย์ครับแล้วที่นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
เอาที่นี่นะครับก็จะเห็นไหมครับว่า เขียวขจีร่มรื่นนะครับ
นี่อ๋อคือเราเรียนกันในป่าอย่างนี้เหรอฮะหรือยังไงฮะอาจารย์
นี่อันนี้เป็นห้องเรียนธรรมชาติ
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ครับเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรหนึ่งที่สามารถที่จะเรียนได้
โอ้ ครับ
โดยที่ไม่ต้องเรียนอยู่ในห้องนะครับถ้าเทียบกับมหาวิทยาลัยในเมืองนะครับน้องสองคนก็จะสัมผัสได้ถึงความสดชื่น
อืมสดชื่นจริง
คุณภาพชีวิตจะต่างกันแบบลิบลับนะครับ
ครับ
แต่ถ้า ในเรื่องของวิชาการเราก็ไม่ด้อยไปกว่าที่อื่นนะครับ
ครับ
เขามีการเรียนการสอนหลักสูตรอะไรบ้างอะคะ
อืม
ที่นี่ก็จะมีหลักสูตรทางวิทยาศาสตร์อยู่สี่หลักสูตรนะครับแล้วก็เป็นบริหารธุรกิจอีกหนึ่งหลักสูตร
ครับ ครับ
วิทยาศาสตร์สี่หลักสูตรก็จะมีธรณีศาสตร์นะครับธรณีศาสตร์วิทยาศาสตร์ชีวภาพ
ครับ
วิทยาศาสตร์การเกษตรแล้วก็เทคโนโลยีการอาหาร
อ
ส่วนส่วน
ืม
เรื่องของบริหารธุรกิจก็เป็นสาขาการจัดการทั่วๆไป
แล้วในอนาคตจะมีหลักสูตรเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะ
ครับก็จะมีอีก สามหลักสูตรนะครับเป็นหลักสูตรปริญญาตรีสองหลักสูตรก็คือวิศวกรรมกับบัญชีศาสตร์นะครับส่วนปริญญาโทนะครับก็เป็นอีกสาขาหนึ่งทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหารและทรัพยากรธรรมชาติ
ครับ อื
ครับ
มมีปริญญาโทด้วย
มีปริญญาโทด้วยครับ
โอ้โหถ้าเกิดว่าใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศนะจบปริญญาตรีเงี้ยอย่างผมมาจบมาแล้วเงี้ย
ครับ
อยากจะแบบว่ามาเรียนปริญญาโทแบบบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้ก็สามารถด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ในอนาคต
ใช่ครับ
อาจารย์เรื่องอย่างนี้นักศึกษาที่มาเงี้ยระดับปริญญาตรีเงี้ย
ครับ
เด็กๆเพิ่งจบมปลายมาเนี่ยแล้วต้องมาเรียนวิทยาเขตกาญจนบุรีแบบเนี้ย
ครับ
ที่บ้านจะเป็นห่วงไหมฮะจะนอนพักผ่อนอะไรยังไงที่นี่จะอำนวยความสะดวกได้ไหมฮะ
ครับ ก็สิ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้เตรียมการอยู่แล้วนะครับในเรื่องของความเป็นห่วงของคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ครับ ครับ
เรามีทั้งรปภที่ที่ที่เราเป็นพนักงานของมหาวิทยาลัยเองแล้วก็ที่เราจ้างจากภายนอกนะครับเป็นการเสริมนะครับส่วนเรื่องของความอำนวยความสะดวกทางด้านหอพักนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทางเราก็ได้เตรียมสำหรับนักศึกษาเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
นักศึกษาเนี่ยสามารถอยู่กินเรียนนอนเรียกว่าใช้ชีวิตที่นี่อย่างสุขสบายนะครับในระยะเวลาสี่ปีที่อยู่ที่วิทยาเขตเนี่ยได้อย่างสบายนะครับ
ครับ ครับ สุดท้ายครับอาจารย์ฝากนะครับสำหรับน้องๆที่กำลังจะเลือกเรียนแล้วก็จะมาเรียนที่วิทยาเขตกาญจนบุรีแห่งนี้ครับ
ครับ
ว่าเขาต้องเตรียมตัวมีความพร้อมยังไงบ้างครับ
ครับก็ อย่าลืมติดตามข่าวคราวของมหาวิทยาลัยนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ง่ายที่สุดก็คือเรื่องของเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะครับเพราะเป็นข่าวสารที่รวดเร็วแล้วก็ทันต่อเหตุการณ์นะครับ
ครับ ครับ
ทาง วิทยาเขตนะครับก็มี ลักษณะการรับนักศึกษาสามช่องทางนะครับ
ครับ
ช่องทางแรกก็เป็นช่องทางปกติก็คือการสอบรับตรงนะครับ
ครับ
อันที่สองก็เป็นลักษณะของโควต้าพิเศษโดยเฉพาะวิทยาเขตเนี่ยตั้งอยู่ที่
อืม
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็จะมีโควต้าพื้นที่ให้กับสี่จังหวัดที่อยู่ในรอบตรงนี้เช่นราชบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีแล้วก็นครปฐมนะครับ
โอ้ ครับ
เด็กมัธยมที่อยู่ในสี่จังหวัดนี้นะครับ
ครับ
ก็จะได้ไม่ต้องไปแข่งขันกันทั้งประเทศนะครับแข่งกัน
โควต้าสอบตรงเลย
เฉพาะในเขตในพื้นในในพื้นที่
อ๋อ ครับ
ฉะนั้นการแข่งขันก็ก็ก็ง่ายขึ้นแล้วก็สุดท้ายก็เป็น admission ปกติซึ่งผ่าน้
Admission โอ
สกอนะครับ
ครับ
ซึ่งนักศึกษาทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าต้องทำยังไงนะครับ
ครับ เอาละฮะก็ได้ทราบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีที่จะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับวิทยาเขตกาญจนบุรีนะครับว่าจะต้องทำยังไงกันบ้าง ถ้าใครสนใจนะฮะก็ทำตามคำแนะนำของอาจารย์นะครับ เอางี้ดีกว่าอาจารย์งั้นผมขออนุญาตไปเดินทัวร์หน่อยดีกว่าว่าวิทยาเขตกาญจนบุรีเนี่ยน่าอยู่ขนาดไหนน่าสนใจขนาดไหน ที่สำคัญนะจะไปดูที่พักด้วยว่าน่านอนขนาดไหนด้วยนะฮะขออนุญาตนะอาจารย์นะครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับ ครับเชิญเลยครับครับครับ ครับสวัสดีครับ
แฟนคลับพี่
ใช่เลยใช่เลย
แฟนคลับพี่เอง สวัสดีจ้ะ โอ้ยรักทุกคนเลย โอ้ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้แกอะไรกันเนี่ย ฮะ มาดูก่อนนี่รู้จักเขาเหรอเนี่ย
ไม่รู้ครับ
แล้วทำไมเขาเมื่อกี้การแกวะ
ก็สงสัยคลื่นลูกใหม่ไง
อ๋อเหรอ
มาแรงกว่า พี่ฟอยไม้ใกล้ฝั่งแล้ว
อ๋อดัง อ๋อดู MUlink แล้วก็เห็นเขาใช่ไหม อ๋อแฟนคลับน้องมาร์ค อ่ะขอเสียงแฟนคลับฟอยหน่อย อ่าขอเสียงแฟนคลับมาร์คหน่อย อ๋อแฟนคลับกันนะฮะโอ้โหแฟนคลับเยอะมากเลยเนี่ยเอางี้ดีกว่าวันนี้ผมจะมาหาไกด์ครับพอดีว่าท่านเขาส่งผมมาเนี่ยให้มาหาไกด์ที่นี่เขาจะพาทัวร์ที่นี่ไหนใครเป็นไกด์ครับใครเป็นไกด์
ใช่
ผมครับผมครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อฮาวเป้งครับผม
ฮะ
ฮาวเป้งครับผม
ห้าวเป้งจริงๆแล้วชื่อเป้งนั่นแหละแต่เติมห้าวไว้ให้มันดูมีอะไรหน่อย
ครับผม ใช่ครับผม
ดูแมน ดูแมน
อ๋อจริงๆแล้วไม่ใช่แมนเหรอใช่ใช่ไหมเป้งใช่ใช่ไหม
บ้าเหรอ
เฮ้ยเป้ง
พวกเดียวกันก็ไม่บอก
เอางี้วันนี้พาทัวร์หน่อยดีกว่าว่าที่มหาลัยมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ได้ครับผมไปกันเลยดีกว่าครับผม
ไปเลยครับไปเลย แล้วเพื่อนๆเนี่ยปล่อยทิ้งไว้นะ
ครับผม
เออ ไปไหนเป้งไปไหนวัยรุ่น
เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆนะครับ
โอ้ได้เลย
ไปเลยครับเดี๋ยวคือรถรางครับ
เฮ้ยไม่มีรถรางด้วยเหรอสองแถวเหรอช่วยสี่แล้วประคามอนผ่านมาเลยพี่ห้าบาทหลอดสายมาเลยมาเลยช่วยสี่วงเวียนใหญ่ไปไหม
บ๊ายบาย พี่ฟอย
ไม่ไป
พี่ฟอยเดี๋ยวเจอกันนะ
ฟอยบ๊ายบาย
เย้
พี่
รอด้วย โอ้ย พี่ไม่รอเลยอ่ะ
พี่ครับแล้วเรากำลังจะไปไหนกันนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะพาไปชมหอพักแล้วก็บรรยากาศโดยรอบของมหาวิทยาลัย
ยังยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ใจเย็นพี่ยังไม่ถึงครับ
อ๋ออ๋ออ๋ออย่างโทษอ๋อเห็นไหมกดแล้วเขาจะจอดทันทีเห็นไหม
แน่นอกอ่ะ
ใช่ครับผมกดแล้วกดจอดเลย
อ๋อ
อ๋อสมมุติว่าถ้าผมมาเรียนที่นี่แล้วในหอพักเนี่ยผมจะอยู่ยังไงครับ
ก็
อยู่ยังไงก็เอาเสื่อมาเอาหมอนมาจบเลย
อ๋อไม่ต้อง
เสื้อผืน
มุ้งด้วย
ครับที่นี่มีให้
หมอนใบ
มุ้งด้วยมุ้งด้วย
ฮะ
ที่นี่มีให้ครับผม
มีเตียงให้ด้วย
มีให้เสร็จสรรพทุกอย่างเลยครับ
มี มีแอร์ไหมเครื่องทำน้ำอุ่นแอร์
อ๋อแอร์กับเครื่องทำน้ำอุ่นนี้ไม่มีนะครับ
อ้าวเหรอ
อ่ามีพัดลมตัวหนึ่ง
พัดลมมีครับผม
อ๋อเป็น
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ห้องว่ามีอะไรให้บ้าง
พัดลม
แล้วถ้าแบบสมมุติเราพักหออย่างเงี้ยแล้วเราเบื่อเบื่อมีอะไรให้ทำอีกไหมครับ
อ่าก็จะมีห้องดูทีวีกิจกรรมอย่างมากก็จะมีห้องดูทีวีมีอินเทอร์เน็ตมี Wi-Fi ฟรีให้เล่นหรือถ้า
เดี๋ยวก่อนมี Wi-Fi ด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
ต่างจังหวัดไม่มีหรอก Wi-Fi อ่ะ
มีแรงมากเลยครับ
ในป่าเนี่ยนะ
แน่นอนครับผม
เฮ้ย
ในห้องนึงเนี่ยเขามีกี่คนนะครับ
อ๋อประมาณห้าคนครับ
ถ้าอยากอยู่คนเดียวโลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็ไม่ต้องมาเลยแล้วครับนอนอยู่บ้านดีกว่าครับ
เฮ้ยแม่แล้วไม่ดูกันน้องขนาดนั้น
อ๋อไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ครับข้างนอก
เขาอยากอยู่คนเดียวทำไงอ่ะ
อ๋อถ้าอยากอยู่คนเดียวข้างนอกมีหอพักด้านนอกให้ด้วยครับ
อ๋อเป็นหอหอเอกชน
อ่าเป็นหอส่วนบุคคลครับผม
แล้วในป่าแบบนี้อาหารการกินแบบเนี้ยจะแบบสะดวกไหมอะไรอย่างเงี้ยก็กลัวแบบพ่อแม่ผู้ปกครองจะกลัวไม่สะดวกว่าอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ย
โถคุณหนูเนาะหน้าตาเราก็ไม่น่าจะคุณหนูเนาะ
ไม่ครับอาหารเราก็พื้นเพปกติหรือว่าจะมีแบบอาหารที่เป็นพื้นที่อ่าใช่
อ๋อส้มตำป่ะคะ
เหรอ
อาหารแบบไฮโซก็เซเว่นอีเลฟเว่นครับผม
อ๋อ
อ่
อ๋อ
โถเอออ๋อในนี้มีมีสะดวกซื้อด้วย
า มีครับ ใช่ครับผม
สะดวกซื้อไปไกลไหมฮะ
ก็ด้านหลังมีมินิมาร์ทอยู่นะครับ
ข้างหลังมี
อ๋อมีอยู่มีอยู่
อ๋อเห็นหลายๆสีเห็นแบบแถบ
เอาไว้ว่าเรารู้สึกว่าวิทยาเขตเนี้ยมันใหญ่มากเลยอะถ้าสมมติว่ารถรางเราแบบไม่อยากรอนานเงี้ยเราเรามีเขาเรียกว่าไงเครื่องอำนวยความสะดวกหรือว่ายานพาหนะอะไรที่ใช้นอกจากรถรางไหม
อ๋อก็จะมีนักศึกษาส่วนมากก็จะเอารถมาใช้เองไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์นะครับ
รถ มอเตอร์ไซค์ จักรยาน
จักรยานคงจะปั่นขึ้นเขาไม่ไหวครับ
อ๋อมันไกล
มันไกล
มาได้แต่กลับ
มันไกลมันไกล
นิดนึงครับ
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่อนข้างใหญ่หลาย
อันนี้ก็คือหอพักและนี่ก็คือจุดดูแลรักษาความปลอดภัยของเรานะครับ
โอ้โหแน่นอนครับว่าพนักงานรักษาความปลอดภัยที่นี่เนี่ยต้องเข้มแข็งบึกบืนแน่นอนรายงานตัวครับผมพูดครับผมสวัสดีครับผม
ผมชื่อวินัยครับผมชื่อเล่นชื่อเหน่งครับ
ฮะ โอ้โหเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะความหนักแน่นของเขาความเข้มแข็งสมมุติโจรมาเรียกโจรเรียกโจรสิ
เรียกย้อนหยุดนะ
นี่เป็นไงเข้มแข็งหนักแน่นแต่ไม่ต้องห่วงที่นี่พูดจริงครับนี่เขาดูแลดีพี่วินัยภูลสวัสดิ์นะฮะรับรองครับว่าคนนี้เนี่ยดูแลดีแน่นอนใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
พี่ฟอยอาวุธ
ขอบคุณครับ
อ่
อาวุธ
พี่
า
อาวุธ
ผมขอดูอาวุธของพี่หน่อยได้ไหม
อาวุธไหนสมมติเจอโจรอย่างเงี้ยโจรใช้อาวุธหนักเงี้ยเราต้องต่อสู้ต่อกรกับมันยังไง
ผมมีแต่หนังสติ๊กครับ
นี่ไปไป โอ้โห
โอ้โดนหน้าเลย
โอ้ขอบคุณมากพี่วินัยชอบมาก
ครับขอบคุณครับ
สุดยอดจริงเยี่ยมจริงครับพี่มหิดล
ไปครับหอพัก
มันจะกลัวไหมเนี่ยโจร
ครับและนี่ก็ถึงแล้วนะครับหอพักชายเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูห้องด้านบนครับผม
อืมแหมใช้คำว่าด้านบนมีอยู่สองชั้น
อ่าครับ
โถ แล้วจะเข้ายังไงฮะ
ต้องสแกนมือก่อนครับ
อ๋อ
สแกนมือแล้วไงฮะ
แล้วต้องเครื่องสแกนมันจับอินฟราเรดความร้อนของทุกคนทุกคนจะต้องเต้นนะครับ
ต้องเต้นก่อน
ใช่ครับผม
ไม่เต้นคือเข้าไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่เข้าไม่ได้ครับประตูจะไม่เปิด
เฮ้ย ไฮเทคว่ะไฮเทคไฮเทคเออลองดูลองดู
ไฮเทคที่หอนี่ครับพร้อมไหมครับ
ลองดู
พร้อมนะครับหนึ่งสองสามครับ
พร้อม เดี๋ยวก่อนนะสแกนมือแล้วเข้า ผมว่าไม่น่าต้องมี ก็ได้นี่ อะไรกันพวกนี้ ไปดีกว่า
โอเคนี่ก็จะถึงห้องแล้วนะครับนี่คือบรรยากาศบนหอนะครับรองเท้าจะเยอะนิดนึง
โอเค โห หอวัยรุ่นเอาล่ะเข้าไปดูหน่อย
นี่เข้าในห้องเลยครับ
เชิญเลย โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้
มันดูเหมือนมันมันสะอาดเกินไปเปล่า
อ้าวสะอาดทุกห้องนะพี่
แล้วนี่นอนกันกี่คนคะเนี่ย
อ๋อนอนกันห้าคนครับผม
นอนห้าคนแล้วมีทั้งหมดห้าเตียงอัน
ใช่แล้ว
พี่ครับแล้วอย่างพวกพี่นี่อาบน้ำกันยังไงเนี่ย
อ๋อห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำรวมทางด้านนู้นนะครับตรงบันไดที่เราขึ้นมาจะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ
แล้วเรามาอยู่หอรวมกับคนอื่นอย่างเงี้ยแบบเราจะได้อะไรบ้างอะคะ
มันเป็นการเหมือนการสานสัมพันธ์กับพี่น้องในในห้าสาขา
อ๋อ อยู่คนละปี
ใช่ครับคนละปีคนละสาขากันคนละหลักสูตรกันแต่ว่ามาอยู่รวมกันทำให้เรารู้จักกันมากยิ่งขึ้นมีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันครับ
อ๋อ อ๋อ
เคยมีเหงาไหมอยากกลับบ้านบ่อยๆมีไหมช่วงแรกๆช่วงปีสองมาใหม่ๆ
ก็ มีบ้างครับมีบ้างคิดถึงบ้านอะไรอย่างนี้ครับผม
เอางี้ดีกว่าผมอยากไปชมห้องอื่นแล้วห้องทีวีมีไหมห้องทีวี
อ๋อมีครับมีครับด้านล่างเดี๋ยวพาไปชมด้านล่างนะครับ
อ่านี่เหรอัฮะ
คร บใช่แล้วและนี่ก็คือห้องดูทีวีของเรา
โอ้โห ใหญ่โตแบบว่าอลังการมากเลยอ่ะ
อ่าใช่แล้วนะครับทำไมทุกคนถึงต้องมีห้องดูทีวีห้องดูทีวีเรามีสังเกตครับมีทีวีเครื่องเดียวนะครับ
อืม ครับ
ที่มีเครื่องเดียวเพราะว่าเราไม่มีเงินซื้อทีวีนะครับ
ไม่ใช่
ที่มีทีวีเครื่องเดียวเพราะว่าต้องการให้ทุกคนมาอยู่รวมกันมาพูดปะพบคุยกันทุกๆเย็นนะครับสร้างความสัมพันธ์ให้กับทุกๆคนในมอได้มีความสัมพันธ์กันที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น
อ่า อ่า
มีอะไรจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
อ๋อ เราห้องก็เย็นนะฮะ อากาศสบายพัดลมมีเยอะแยะหมด แล้วก็มีเนี่ย อากาศข้างนอกเนี่ยเห็นแบบทิวทัศน์ป่าไม้เนี่ยมันดูธรรมชาติมากเลย
ใช่ครับผม
โอ้โห น่าอยู่มาก ขอนั่งชิลๆหน่อยได้ไหม
ได้ครับเชิญครับเชิญครับ
โอ้คือทุกอย่างมันน่าอยู่มากนะ
ใช่ครับผม
มันดูดี มันดูแบบเป็นธรรมชาติร่มรื่นเนาะแต่ว่าถ้าเกิดผมอยากจะรู้ลึกเรื่องเกี่ยวกับหลักสูตรอะไรเงี้ย
ครับผม
ผมมาถามถามเป้งได้ไหม
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บเดียวผมไปตามผู้เชี่ยวชาญ
ฮะ ตามผู้ผู้ช่วยชาญ
อ่ามาแล้วครับเพื่อนผมสวยที่สุดในมอเป็นนางนพมาศเมื่อปีนี้
เฮ้ยจริงเปล่า
จริงดิครับผม
ไหนดูสิ
นี
แต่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 
่
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้
ชมงา มมา จ้า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ครับผู้ช่วยคุณ
ใช่ครับผมเชี่ยวชาญทางด้านหลักสูตรที่นี่ทุกหลักสูตรครับผม
นุงหนิงพาทัวร์หลักสูตรสาขาการเรียนที่ให้หน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะสบายมากแน่นอน
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเป้งหมดประโยชน์ละเจอกันไปัจ้าเชิญจ้าหนุ่งหนิงจ้า
คร บครับ
ค่ะ
เชิญจ้าขอบคุณคร
ครั
บั
บ
ไปเดี๋ยวไปส่งด้านหน้าหน้าหอไปไป
โอเคครับผม
ไม่รู้ละ
ไปเลยค่ะพี่ฟอย วันนี้สาขาแรก หลักสูตรที่หนิงจะแนะนำก็คือหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตค่ะ
ตายแล้วเธอ และนี่คือห้องอะไรคะหนุ่งหนิงคะ
อันนี้ก็คือห้องศูนย์แลกเปลี่ยนการเรียนรู้ค่ะ
อ๋อแล้วห้องนี้อันนี้คือนักเรียนเขามาทำอะไรคะนักศึกษานี่คือทำอะไรกันคะ
โอ้ย
อันนี้นะคะกำลังศึกษาหาความรู้กันอยู่ค่ะ
อ๋อทำไมนักศึกษาที่หน้าตาแก่อย่างนี้ล่ะ
อุ้ย
โอ้โห
ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นคุณชายคนที่หก
แซวแรงแซวแรง
อาจารย์เฉลิมพล
ใช่ค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าอาจารย์ตั้ม
ครับครับ
อาจารย์ตั้ม
น้องบอกแล้วใช่ไหมว่าคือ ห้องนี้เขาเรียกว่าศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางธุรกิจ
อ๋อ
นะครับวัตถุประสงค์ของศูนย์นี้ก็คือว่าให้เด็กมาค้นคว้าข้อมูลทางธุรกิจมีการประชุมร่วมกันและทำ
ครับ ครับ
สิ่งหนึ่งที่นักศึกษาทางด้านบริหารธุรกิจต้องทำก็คือ เป็นธุรกิจจำลอง
เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของที่นี่ใช่ไหมฮะให้ทำด้วยลงมือทำจริง
ครับ ครับ เป็นโปรเจกต์ใหญ่แล้วก็
อ๋อ
เราจะมีธุรกิจจำลองเนี้ยให้สำหรับนักศึกษาได้ขายของจริง
อ๋อ
ทำธุรกิจจริงนะครับแล้วก็จากการที่เรียนเนี่ย
ครับ
ของนักศึกษาส่วนใหญ่จะต้องเรียนในเชิงทฤษฎีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตลาด
ครับ
นะครับการเงินการบัญชีนะครับการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับแล้วองค์ประกอบเหล่านี้นะครับพอเรียนรู้เรียบร้อยก็เอามาฝึกปฏิบัติจริงกับห้องนี้
ครับ ครับ อ๋อครับ
นะครับ
อาจารย์ครับแล้วอย่างสาขานี้เขาเรียนอะไรกันบ้างอะครับนอกจากที่อธิบายมา
อ่าที่ ครับจากที่อาจารย์บอกไปแล้วเนาะว่า สาขาเนี้ยจะต้องเรียนทางด้านบริหารธุรกิจ เราจะพัฒนานักศึกษานะครับให้เป็นนักธุรกิจมืออาชีพนะครับ ดังนั้นนักศึกษาจะต้องเรียนรู้ทั้งในส่วนของบริหารธุรกิจนะครับ การเงินนะครับ การตลาดนะครับ แล้วก็การจัดการทรัพยากรมนุษย์ รวมจนถึงองค์ประกอบอื่น ๆ ที่จะทำให้ฟูมฟักนักศึกษาของเราเนี่ยให้เป็นนักบริหารในอนาคตได้ นะครับ ภาษาอังกฤษเราเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับยิ่งเปิด
ครับ
Asean นะครับ เปิดระดับโลกนะครับ
ครับ
ทุกคนจะต้องคุยกันเป็นภาษากลาง
อ๋อ
นะครับ เราต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษแล้วก็ในการเรียนการสอนเนี่ยทุกคนจะต้องเรียนในลักษณะของการเป็นนักศึกษาที่ใช้เทคใช้ความรู้ที่เป็นหนังสือตำราภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับดังนั้น
อ๋อ อ๋อนุงหนิงชอบใช้เทคใช่ไหมไปทุกคืนใช่ไหมฮะไป
ใช่ใช่อันนี้เก่งมากอันนี้เก่งมาก
เทคยังไงฮะตื้อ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 
ไม่ใช่ค่ะ
แอบเข้าประจำ
อ๋อเทคหมายความว่าเทคตัวหนังสือเทคตัวหนังสืออย่างนั้นนะฮะ
เทค
จบสาขานี้ก็แบบจะเป็นไปทำงานอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ก่อนอื่นต้องต้องบอกไว้ก่อน สาขาเนี้ยจะปั้นให้เป็นนักธุรกิจดังนั้นสิ่งแรกที่อยากเป็นก็คือบางคนอยากเป็นนักธุรกิจก็สามารถเข้าวงการของธุรกิจทั่วไปได้
อืม ครับ
แต่ว่าส่วนหนึ่งนะครับของการเป็นนักธุรกิจเนี่ยทำงานของบริษัทเนี่ยเราสามารถที่จะเป็นผู้ประกอบการเองนะครับทำธุรกิจของเราเองก็ได้
อ๋อ นอกจากบริหารงานเองได้ก็สามารถรู้ลึกในเรื่องของธุรกิจของตัวเองที่ทำอยู่ด้วย
นะครับ ใช่ใช่ใช่
โอ้โห เอางี้ดีกว่าอาจารย์ให้ฝากหน่อยดีกว่าสำหรับน้องๆที่สนใจในสาขาหลักสูตรนี้ว่าถ้าเขาอยากจะเรียนแบบนี้เนี่ยต้องมีการเตรียมตัวหรือว่าเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ครับในส่วนของการเตรียมพร้อมนะครับก็คืออย่างแรกที่อาจารย์จะต้องบอกก็คือว่าต้องเตรียมในเรื่องของภาษา
ครับ
นะครับเกรดเฉลี่ยนะครับขั้นต่ำนะครับ สองจุดสองจุดห้าศูนย์
โอ้สบายสบาย
นะครับอันนี้สบายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าต้องผ่านกระบวนการก็คือผ่านเขาเรียกว่ากระบวนการคัดเลือกของมหาวิทยาลัยก็คือมี admission แล้วก็โควต้าเข้ามานะครับซึ่งเราก็รับจำนวนจำกัดแล้วก็มีปริมาณที่น้อยมากในการรับแต่ละรุ่นนะครับของเราก็คือหลักสูตรที่เรารับเข้ามาก็คือว่าหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการ
ครับ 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 อ๋อ อ๋อ
นะครับ
ครับผมเอางี้ดีกว่าอาจารย์เห็นน้องๆได้ทำงานเนี้ยไม่อยากจะกวนน้องๆเขาละเขาจะหาข้อมูลกันอยู่ผมขอไปดูบรรยากาศในห้องเรียนได้ไหมครับว่าบรรยากาศในห้องเรียนเนี่ยเรียนสนุกสนานขนาดไหน
ครับยินดี ครับยินดีครับ
ขออนุญาตนะอาจารย์ตั้มขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ
อืมเอาล่ะพี่หนิงนี่คือห้องอะไรคะ
อันนี้นะคะเป็นห้องแลบซึ่งอยู่ในสูตรของหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตวิทยาศาสตร์การเกษตรค่ะ
ครับ โอ้ โอ้ นี่คือห้องแลบที่เขาใช้ทำงานจริงๆเลย
ใช่เลยค่ะ
อ๋อแล้วมีอาจารย์คนไหนจะมาแนะนำหน่อยไหมครับว่าเขาเรียนอะไรกันยังไงบ้าง
มีค่ะ นี่นะคะอาจารย์สุดสวยของเรานั่นก็คืออาจารย์ตอค่ะ
ค่ะ อาจารย์ต่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ต่อที่นี่เนี่ยเขาสอนอะไรกันบ้างคะอาจารย์
ค่ะ อ๋อ
สำหรับสาขาหลักสูตรนี้
ค่ะของทางเรานะคะวิทยาศาสตร์การเกษตรค่ะในชั้นปีที่หนึ่งค่ะก็
ครับ ครับ
จะเป็นการเรียนนะคะร่วมกับทุกทุกสาขาของมหิดลนะคะเป็นวิชาพื้นฐานนะคะ
ครับ อ่า
พอชั้นปีที่สองค่ะก็จะเป็นการเรียนเน้นทางด้านวิทยาศาสตร์มากขึ้นนะคะ
ครับ
พอทางด้านชั้นปีที่สาม สี่เนี่ยจะเป็นการประยุกต์ใช้
ครับ
โดยนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะที่ได้เรียนตอนปีสองนะคะ
ครับ
มาประยุกต์ในขั้นสูงค่ะ
ครับ
ในชั้นปีที่สามกับสี่นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้ววิทยาศาสตร์การเกษตรเนี่ยมันมันเกี่ยวข้องอะไรครับวิทยาศาสตร์การเกษตรมันมันเกี่ยวข้องได้ไงมันสามารถใช้ด้วยกันอะไรได้บ้างครับ
ก็วิทยาศาสตร์การเกษตรของเรานะคะก็คือจะเป็นการเรียนการสอนทางด้านการเกษตรค่ะซึ่งจะเป็นการเน้นในการใช้วิทยาศาสตร์ค่ะมาเป็นการการเรียนการสอนเกี่ยวกับเกษตรครบวงจรเลยอาจจะสงสัยกันว่าเกษตรครบวงจรเป็นยังไงใช่ไหมคะก็คือจะเป็นเราก็จะเริ่มแต่ขั้นแรกเลยคือการเพาะปลูกนะคะทางเราก็จะดูทางด้านดินนะคะด้านเมล็ดพันธุ์
ครับ ครับ ฮะ อ๋อ ครับ ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็จะมีการปรับปรุงพันธุ์ด้วยนะคะจะแตกต่างจากคณะเกษตรตรงที่ว่าทางคณะเกษตรเนี่ยจะเป็นการนำเทคนิคที่ได้รับมาเนี่ยไปปฏิบัติเลยแต่ของเราเนี่ยจะมีการใช้วิทยาศาสตร์นะคะอย่างปรับปรุงพันธุ์ของเราก็จะมีการใช้ในลักษณะของ
อืม ครับ อ๋อ
genetics นะคะหรือว่าในด้านยีนนะคะ
ครับ
ค่ะในการมาปรับปรุงพันธุ์แล้วก็ที่สำคัญเลยก็จะเป็นการแปรรูปนะคะแปรรูปเนี่ยในปกติเนี่ยวัตถุดิบอย่างพืชพลังงานอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นมีราคาที่ต่ำนะคะอย่างมันอ้อยมันสำปะหลังอย่างเงี้ยค่ะทราบกันค่ะทางเราเนี่ยก็เล็งเห็นตรงนี้นะคะแล้วก็ต้องการที่จะนำพืชพลังงานที่ต้นทุนต่ำเนี่ยค่ะมาแปรรูปนะคะเป็นพืชพลังงาน
อ๋อ ครับ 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 อืม ปลูกง่ายอะไรอย่างงี้นะฮะ อ่า
นะคะอย่างเช่นเอทานอลรู้จักแก๊สโซฮอล์กันใช่ไหมคะ
แก๊สโซฮอล์ครับ
ค่ะก็เป็นพลังงานทางเลือกนะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็ได้รับความนิยมนะคะแล้วก็อีกอันหนึงก็เราก็จะมีทางด้านการจัดการธุรกิจด้วยซึ่ง
อืม ครับ ครับ
เราก็จะเริ่มนะคะตั้งแต่ อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ต้นจนจบก็เป็นเกษตรครบวงจรเลยนะคะ
โอ้
ถ้าเราแบบเรียนจบไปแล้วจะมีอาชีพอะไรรองรับสาขานี้บ้าง
อ๋อห่วงเรื่องหาเงินไม่ได้
อ๋อค่ะ
จบแล้วทำงานอะไรได้บ้างอาจารย์
ค่ะถ้าเกิดนักศึกษาจากวิทยาศาสตร์การเกษตรเนี่ยจะบอกว่าอาชีพที่ทำได้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากเลย
นี่รู้ใจนะเนี่ย
ครับ
นะคะจะเป็นอาชีพทางด้านเกษตรนะ
ปลูกบ้านปลูก
อืม
คะเป็นนักนักวิชาการ
มันอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
พูดทุกคณะอาจารย์ทุกคณะก็พูดอย่างนี้
อันอันนั้นก็สามารถทำได้นะคะ
หาเงินได้ทุกคณะเลย
<laughs> แต่เราก็สามารถทำได้มากกว่านั้นนะคะเป็นนักวิชาการเกษตรก็ได้นะคะหรือว่าจะไปเป็นนักวิจัยนะคะในหน่วยงานต่างๆก็ได้เป็นคุณครูนะคะ
ครับ อืม อ่า นี่อาจารย์ก็เป็นอาจารย์อยู่นี้
ได้เลยค่ะหรือว่าถ้าอยากจะมีธุรกิจส่วนตัวอย่างที่บอกเราสอนเกษตรครบวงจรอยู่แล้วนะคะ
ครับ
เราเริ่มได้ตั้งแต่ต้นจนจบทำตลาดเองอย่างนี้ก็สามารถทำได้ค่ะสำหรับนักศึกษาวิทยาศาสตร์การเกษตรของเราค่ะ
อือหือ ครับผม เอาไว้ได้ว่าอาจารย์มาที่ห้องแลบทั้งทีเนี่ยผมขอดูหน่อยไหมครับว่าน้องๆนักศึกษาเนี่ยเขาทำวิจัยหรือว่าทำอะไรกันอยู่ได้ไหมครับ
ค่ะเชิญเชิญด้านนู้นเลยค่ะ
มาที่โต๊ะแรกนะครับตรงจุดนี้ อาจารย์สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ครับอาจารย์ปรัชญาครับเรียกว่าอาจารย์ไผ่ก็ได้ครับผม
อาจารย์ปรัชญา อาจารย์ไผ่นะฮะอ๋อ
ไผ่พงศธรนะครับ
ไม่ใช่คนบ้านเดียวกัน
ไผ่สัตว์
อาจารย์ไผ่ตรงจุดนี้ทำอะไรอยู่ครับ อาจารย์ไผ่
แลบตรงนี้จะเป็นปฏิบัติการเกี่ยวกับการขยายพันธุ์และปรับปรุงพันธุ์กล้วยไม้ครับ
ฮะ ต้องยังไงบ้างฮะ ศึกษาเรื่องของอะไรบ้างอย่างแรกเลย นี่คืออะไร
อันนี้คือเป็นอาหารสังเคราะห์นะครับ ปกติเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยนะครับกล้วยไม้เนี่ย อัตราการงอกตามธรรมชาติเนี่ยจะต่ำมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะขยายพันธุ์เนี่ยเราจะต้องเอามาเพาะเลี้ยงในสภาพปลอดเชื้อโดยใช้อาหารสังเคราะห์นะครับ
อืม โอ้อาหารสังเคราะห์
โดยที่เราจะใช้เป็นวุ้นครับเป็นวุ้นอาหารนะครับอันนี้เรียกว่าอาหาร
เจล อ๋อวุ้นอ๋อนึกว่าโอ้ยตายแล้ว
กึ่งแข็ง
อาหารกึ่งแข็ง
ครับ นะครับ ก็คือเป็นวุ้นอาหารนั่นเองนะครับ เราก็นำเมล็ดซึ่งอยู่ภายในฝักเนี่ยนะครับ
อืม
ลงไปเพาะในอาหารนะครับก็หลังจากนั้นก็จะพัฒนาขึ้นมาเป็นต้นที่สมบูรณ์อย่างเงี้ย
อืม ครับ อ๋อ ผ่านเวลามันก็จะได้เป็นอย่างนี้เลยออกมาเป็นต้นแล้ว
ต้นไซส์นี้เนี่ยประมาณหกเดือนนะครับ
หกเดือนได้เท่านี้อะฮะ
ครับผม
โอ้แต่ว่ามันเริ่มมาจากแค่ตรงอย่างนี้เองใช่ไหมฮะโอ้จากไม่มีอะไร
ใช่ใช่ครับครับ หลังหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาออกปลูกในสภาพเนอร์เซอรี่ก็คือ
อ๋อเป็นแบบเล็กๆอย่างนี้อืมน่ารักดี
ครับในกระถางเล็กไซส์เล็ก ครับหลังจากนั้นอีกประมาณหนึ่งปีนะครับเราก็จะย้ายมาทำ
ครับ โอ้โหเป็นอันใหญ่อย่างนี้เลยนะฮะโอ้โห ก็ได้ก็สามารถไปประกอบธุรกิจได้สำหรับใครที่อยากจะเพาะปลูกต้นไม้หรือว่ากล้วยไม้สวยๆอย่างนี้ไปใช้ประกอบธุรกิจขายได้ต่ออีกอืมเจ๋งดีโต๊ะต่อไปดีกว่านะฮะไป
ใช่ ครับผม
อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย
ต้นสบู่ดำค่ะ
ถามแล้วเนี่ย
อะไรนะฮะ
สบู่ดำต้นสบู่ดำ
สบู่ดำ
แซ่บ
สบู่ดำ
ค่ะ
แล้วนี่ทำอะไรกับต้นสบู่ดำอยู่คะเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังศึกษา physio ของมันนะคะ ก็คือลักษณะของมันที่จะใช้ในการเจริญเติบโตค่ะ
ฮะ
แล้วอย่างอุปกรณ์ไฮเทคอย่างนี้ปีไหนได้เรียนนะครับ
อ่า อันนี้นะคะก็จะ
ก็จะเป็นปีสามค่ะ
อ๋อปีสามถึงจะได้เรียนแบบนี้ถึงจะเข้าแลบแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือสามารถใช้ได้กับทุกต้นเลยไหมฮะในการวิจัยวิจัยวิเคราะห์
ค่ะ ค่ะ
อ๋อต้นมะม่วงก็ได้ต้นไผ่ต้นอะไรก็ได้หมด
ใช้ได้
กล้วยไม้อะไรก็ได้หมด
ได้ค่ะ
อ๋อ เอาล่ะไปดูกันต่อฝั่งนู้นบ้างดีกว่า ฝั่งนู้นนี่เป็นน้ำอ้อยหรือน้ำอะไรก็ไม่รู้นะไปดูกันดีกว่าอ่าตรงนี้มาเจอใจหนึ่งท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
อาจารย์แนะนำตั
ครับยินดี
ะ
วหน่อยครับอาจารย์ชื่ออะไรเอ่ย
รู้จักครับ ครับผมถาวรวินิสานันท์ครับ
อาจารย์ครับแล้วอย่างสาขานี้เราเรียนเพื่ออะไรอะครับ
ครับเอ่อคือจริงๆแล้วในช่วงแรกก็จะเป็นผลิตเพื่ออาหารก่อนเพราะเวลาเราไป อ่าจบกลับไปแล้วอาจจะไปอยู่กับชุมชนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เอทานอลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องการของชุมชนเป็นอาหารก่อนแต่เราจะแปรรูปอันนี้ต่อไปไปกลั่นกลั่นเป็นเอทานอลเอทานอลเราก็จะเปลี่ยนอ่าให้มันสูงขึ้นจนกระทั่งเป็น
อืม
เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
เมื่อนั้นเราจะไปเติมรถยนต์ซึ่งรถยนต์ที่จะใช้ เอทานอล เก้าสิบเก้าจุดห้า ได้เนี่ยก็ต้องเป็นรถยนต์ที่รัฐบาลเรามีนโยบายในการที่จะผลิตรถยนต์ที่สามารถใช้กับเอทานอล
ครับ
เก้าสิบเก้าจุดห้า ได้ อันนั้นก็จะเป็นการช่วยช่วยเหลือเกษตรกรของประเทศไทยเนี่ยที่ปลูกอ้อยปลูกมันปลูกปาล์มน้ำมันปลูกสบู่ดำมาเนี่ยให้มีรายได้สูงขึ้น
ครับ ครับ
ปีไหนล่ะคะถึงจะได้แบบทำแบบนี้
อ๋ออันนี้จะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่เทอมเทอมจะเป็นเป็นเทอมสุดท้ายที่นักศึกษาจะเรียนใน coursework ทุกคนจะต้องเรียนวิชานี้เป็นวิชาบังคับ
อ๋อปีที่สี่ ครับ ครับ
ของของหลักสูตรเลย เพราะถือว่าพลังงานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับประเทศ เรานำเข้ามาทราบไหมครับ มากเป็นสองล้านล้านขึ้นไปต่อปี
โอ้โห
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการช่วยเกษตรกรด้วยและนอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นการประหยัดต้นทุนด้วยสำหรับทรัพยากรด้วยใช่ไหมฮะในการที่จะนำมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงที่สุดด้วยโอ้โห
ครับ ครับ ฮะใช่ครับ ครับครับ เออตะกี้เราก็ทราบอยู่ว่าเป็นวิชาหลักของเราทีนี้ในสาขาวิทยาศาสตร์การเกษตรเนี่ยนอกจากว่าเราจะเรียนทางด้านวิชาการไปแล้วเนี่ยในสาขาของเราเรียนไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะไปทำเป็นอาชีพได้เลย
ครับ
อย่างเช่นเรามีหลายวิชานะครับ
อ๋อ
แต่วิชานี้เป็นวิชาหนึ่งซึ่งสามารถนำไปใช้เป็นอาชีพได้เลยคือการ
อืม เพาะเห็ด
เพาะเห็ดครับ
อืม
ครับ
อาจารย์คะแล้วเห็ดที่มันสวยๆนี่มันคือเห็ดอะไรเหรอคะ
ครับเอ่อในนอกจากเห็ดเศรษฐกิจแล้วนะครับเรายังมีเห็ดสมุนไพร
ครับ
อ๋
ครับ
นะครับที่เห็นสวยๆเนี่ยเหมือนกับผู้มาลาของนายทหาร
อ ใช่
เดิมเราจะเรียกว่าเห็ดหูลิงใช่ไหมครับ
อืม เห็ดหูลิง
หัวลิง
ชื่อมันแปลกๆหน่อยแต่ทีนี้เนื่องจากว่ามันคล้ายกับผู้มาลาใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นเห็ดผู้มาลาหกศูนย์ส่วนอีกอันนี้ก็เป็นเห็ดสมุนไพรชนิดหนึ่งเหมือนกันอันนี้เป็นเห็ดลิ้นจือ
อ๋อ
โอ้เห็ดลิ้นจือ
เห็ดลิ้นจือก็มีคุณสมบัติในการยับยั้งมะเร็งเหมือนกันมะเร็ง
ที่เขามาสกัดเป็นเครื่องดื่ม
ครับเป็นดื่มเนี่ยมันจะมีสารเบต้ากลูแคนบ้างมี
ชูกำลัง ครับ
กาโนเดอแลนพวกนี้ซึ่งเป็นสารที่จำเป็นในการยับยั้งเซลล์มะเร็งของพวกเรานะครับเพราะนักศึกษาชั้นปีที่สองเนี่ยก็จะเรียนถึงวิชานี้นะครับว่าตั้งแต่ต้นเลยว่าขั้นตอนการเพาะเห็ดยังมีอะไรบ้างมีสี่ขั้นตอนเราก็ทุกคนนี้ได้ปฏิบัติหมดนะเริ่มตั้งแต่
โอ้โห อืม อืม
ขั้นตอนที่หนึ่งการผลิตเชื้อวุ้นนี่นะครับ
ผลิตเชื้อเนี่ยฮะผลิตก่อน
นี่เชื้อ นักศึกษาจะต้องเตรียมเองนะเชื้อวุ้นได้เป็นเชื้อวุ้น
คือให้มันขึ้นราใช่ไหมฮะให้มันขึ้นเริ่มลามใช่ไหมฮะ
ครับ ครับก็อันนี้ก็เป็นราชนิดหนึ่งเห็ดที่เป็นราขั้นตอนที่สองก็เป็นผลิต
รา อืม
เมล็ดธัญพืชอันนี้ก็เป็นต่อจากวุ้นมาเป็นเม็ดธัญพืชเนี่ยฮะ
ธัญพืช
อาจารย์แล้วทำไมอันนั้นมันติดกันส่วนอันนี้ไม่ติดกันครับ
อ๋อ
มันชื้นกว่า
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้เขี่ยเชื้อลงไปครับอันนี้เป็นเตรียมเตรียมให้เรียบร้อยก่อน
อ๋อ คือเขามาเป็นอย่างเม็ดเม็ดอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
พร้อม ครับอันนี้เอาข้าวฟ่างมานึ่งฆ่าแล้วก็ไปฆ่าเชื้อเสร็จแล้วเราก็จะต่อจากวุ้น
แล้วค่อยใส่ อืม
วุ้นเนี่ยมาลงข้าวฟ่างพอลงข้าวฟ่างเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้
โอเค กี่วันคะถึงจะเป็นแบบนี้
เอ่อก็ขึ้นอยู่กับชนิดของเห็ดว่าจะเป็นเห็ดอะไรบ้าง
อ๋อ
โอ้นี่นี่เราเราฟังอาจารย์จนจะจบหลักสูตรแล้วเนี่ย
เป็นขั้นตอนขั้นที่สี่ จบหลักสูตรเลยครับ
เริ่มแล้ว
ไม่ต้องเรียนแล้วฮะ
อาจารย์อย่างนี้ไม่ต้องเรียนมากอาจารย์อยากรู้ว่าปีไหนได้เรียนเพราะว่าขั้นตอนมันดูเยอะแยะมากเลย
อ๋อปีสองเพิ่งปีสอง
ปีสองจนถึงปีสี่เลยไหมโปรเจกต์นี้
ไม่ปีสองปีเดียวปีเดียวชั้นเชื้อวุ้น
ก็ถือว่าเป็นสาขาที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะแล้วก็เอาไปปรับใช้ได้ในอนาคตด้วยนะครับทำให้เป็นเศรษฐกิจที่ดีด้วยนะครับ
ครับใช่เลยครับ เป็นอาชีพ
อาจารย์ครับแล้วอย่างมีการวิจัยอย่างนี้มีการฝึกงานข้างนอกหรือเปล่าครับ
มีค่ะทางเรานะคะจะมีการนำนักศึกษานะคะไปฝึกงานตามความสนใจของแต่ละคนด้วยนะคะแล้วก็คือมีที่ฝึกงานหลายที่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางบริษัทเอกชนนะคะทางหน่วยงานของรัฐบาลนะคะแล้วก็หรือว่าทางรัฐวิสาหกิจเนี่ยค่ะหรือว่าตามบริษัทก็จะได้ไปฝึกในหลาย
ครับ ครับ
ๆที่ค่ะ
แล้วปีไหนไปอะคะ
ปีที่ไปก็คือจะเป็นช่วงปีสามอะค่ะ
อ๋อปีสามอ๋อ
ใช่ค่ะก็จะเริ่มมีความรู้นะคะในระดับหนึ่งมีความรู้วิทยาศาสตร์พื้นฐานแล้วก็มีการประยุกต์ใช้ขั้นสูงที่ได้เรียนไปบ้างแล้วแล้วนอกจากนี้นะคะเราก็จะมีการเรียนนอกหลักสูตรด้วยค่ะก็คืออาจจะมีการเข้าไปถึงชุมชนแล้วก็มีการให้ความรู้แล้วก็ทำงานร่วมร่วมกับชุมชนด้วยอะค่ะ
ครับ ครับ โอ้ อ๋อแล้วเดี๋ยวจะไปแคมป์ไหมฮะ
ไปแน่นอนค่ะ
โอเคโอเคก็ถ้าอยากเจออาจารย์ก็มากันได้นะครับที่นี่สาขาวิทยาศาสตร์การเกษตรครับ หลังจากที่เราทั้ง สาม คนนะครับได้ไปเยี่ยมชมแล้วนะครับสำหรับมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีนะครับเป็นไงชอบไหม
ชอบค่ะ
มาร์คเป็นไง
ชอบเลย
อากาศดีมากๆเลยนะครับแต่ว่านี่เนี่ยเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นให้เห็นถึงบรรยากาศภายในวิทยาเขตนี้นะครับว่าน่าเรียนขนาดไหนแต่เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราได้เห็นกันแบบเต็มๆแน่นอนว่าที่นี่เนี่ยจะน่าเรียนมากขึ้นขนาดไหนแต่สำหรับครั้งนี้นะครับหมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ MUlink รายการที่จะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับแต่ละคณะของมหาวิทยาลัยมหิดลวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตืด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 
นักศึกษาเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับทั้งวิทย์พื้นฐาน เทคโนโลยีต่างๆ เครื่องมือเครื่องจักรเพื่อนำไปประกอบอาชีพในระดับอุตสาหกรรมได้
อ๋อเครื่องจักรนี่ไม่ได้ใช้เย็บผ้าเหรอ
ไม่ได้ใช้ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับเราใช้คนช่วยเย็บ
แล้วคณะนี้มีคนแคสด้วยเหรออาจารย์ คือด้านหลังสามคนนี่คือ คืออะไรฮะ
เป็นเข็มทิศครับผม
เข็มทิศคือพระใช้ได้อย่างเดียวฮะหรือว่าไงพระที่เพิ่งสึกเข็มทิศ
อ๋อเอาเป็นคนละทิศกันพี่ฟอยคนละทิศ
ได้ปะอันนี้ได้ปะไม่เป็นไร